สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้งานดี และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแบรนด์เครื่องดูดฝุ่นยอดนิยมในไทย ที่มีทั้งคุณภาพดี ฟังก์ชันหลากหลาย และเหมาะกับการใช้งานในบ้านของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้กันนะคะ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเป็นแบรนด์ Simplus Simplus เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่มุ่งเน้นการออกแบบที่ทันสมัยและราคาย่อมเยา เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย คุณภาพที่เชื่อถือได้และราคาที่เหมาะสม ทำให้ Simplus กลายเป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคอย่างแพร่หลาย มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น เอ็กซ์ ซี คิว เอช ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เครื่องดูดฝุ่นเครื่องเดียวที่ใช้งานได้ถึง สิบเอ็ด ฟังก์ชัน มาพร้อมหัวแปรงหลากหลายแบบ ตอบโจทย์การทำความสะอาดทั้งบ้านได้ง่ายๆ ตัวเครื่องน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ออกแบบหัวแปรงที่หมุนได้หลายมุม เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมบ้าน รุ่น เอ็กซ์ ซี คิว เอช ศูนย์ หนึ่ง สี่ เครื่องดูดฝุ่นมัลติฟังก์ชัน ตัวเครื่องน้ำหนักเบา หนึ่งจุดเจ็ดหก กิโลกรัม มาพร้อม สาม หัวแปรง สามารถถอดเปลี่ยนได้ พลังดูดสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปาสคาล ด้วยมอเตอร์ทรงพลัง หกร้อย วัตต์ มีความเร็วสูงถึง สามหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาที ดูดฝุ่นอย่างมีประสิทธิภาพ และทั่วถึงทุกมุมในบ้าน รุ่น เอ็กซ์ ซี คิว ไอ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เครื่องดูดฝุ่นกำลัง ห้าร้อย วัตต์ พลังดูดสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปาสคาล พร้อมถ้วยเก็บฝุ่นความจุ ศูนย์จุดแปด ลิตร สามารถถอดออกได้ มาพร้อมหัวดูดแบนยาวแบบ ทู in วัน และชุดหัวดูดอีก เก้า ชิ้นที่สามารถใช้งานได้กับหลากหลายพื้นผิวในบ้าน ดูดฝุ่นง่ายและสะอาดหมดจดในทุกพื้นที่ แบรนด์ที่สอง Samsung แบรนด์ชั้นนำจากเกาหลีใต้ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เริ่มต้นผลิตเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเน้นนวัตกรรมล้ำสมัย เช่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น และเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ที่มีพลังดูดแรง และเทคโนโลยีทันสมัย และการควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน Samsung เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ในฐานะผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีคุณภาพ และมีดีไซน์ล้ำสมัย มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น วี ซี ซี สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เอส สาม หก เอ็กซ์ เอส ที เครื่องดูดฝุ่นกำลัง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ใช้ระบบกรองฝุ่น High Efficiency Particle Air เพื่อให้ลมร้อนที่เป่าออกจากเครื่องดูดฝุ่นสะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการดักจับอนุภาคขนาดเล็ก มาพร้อม Twin Chamber ถังเก็บฝุ่นแบบสองถัง สามารถเทสิ่งสกปรกออกง่าย ไม่เลอะเทอะ ให้การทำความสะอาดกลายเป็นเรื่องง่าย รุ่น วี เอส หนึ่ง ห้า เอ หก ศูนย์ สาม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เอส ที เครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามจับ แรงดูดทรงพลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสิบ วัตต์ ให้พลังดูดแรงยาวนานกว่า ด้วยนวัตกรรม Jet Cyclone และมาพร้อม Jet Fit Brush ที่จับฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งบนพื้นพรมและพื้นแข็ง หัวแปรงหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อการทำความสะอาดทุกซอกมุมได้อย่างหมดจด รุ่น วี เอส หนึ่ง ห้า เอ หก ศูนย์ เอ จี อาร์ เจ็ด เอส ที เครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามจับ กำลังไฟ สี่ร้อยสิบ วัตต์ ให้แรงดูดทรงพลังถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ปรับระดับกำลังดูดได้ สาม ระดับ ใช้งานอย่างต่อเนื่องได้นานถึง สี่สิบ นาที มาพร้อมหัวแปรงเสริม มีให้เลือกใช้งานทั้งหัวแปรง ทู in วัน หัวดูดปากแคบที่สามารถยืดได้ และหัวแปรงดูดขนสัตว์ แบรนด์ที่ สาม Xiaomi เป็นบริษัทเทคโนโลยีจากประเทศจีน ก่อตั้งในปี สองพันสิบ โดยมุ่งเน้นพัฒนาอุปกรณ์อัจฉริยะที่มีคุณภาพสูงในราคาย่อมเยาสำหรับเครื่องดูดฝุ่นของ Xiaomi จะมีความโดดเด่นในด้านหุ่นยนต์ดูดฝุ่น และเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย และการควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน ทำให้ Xiaomi เป็นที่นิยมในตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วโลก มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น จี สองสิบ Lite เครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามจับ มาพร้อมแรงดูดสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน ปาสคาล พลังดูดไซโคลนอันทรงพลัง ใช้เทคโนโลยีการตรวจจับฝุ่นด้วยไฟสีขาว พร้อมการกรองแบบ ห้า ขั้นตอน ช่วยให้สามารถขจัดฝุ่นละอองได้อย่างง่ายดายแม้ในจุดที่เข้าถึงได้ยากก็ตาม รุ่น จี สิบ Plus เครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามจับ สามารถดูดฝุ่นและถูพื้นได้ในครั้งเดียว มาพร้อมระบบแยกฝุ่นแบบไซโคลน สิบสอง กรวย มอเตอร์ดิจิตอลความเร็วสูงที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุด ให้แรงดูดที่ทรงพลัง เพื่อเก็บกวาดฝุ่นละอองขนาดเล็ก เส้นผมและไรฝุ่น พร้อมมอบประสบการณ์การทำความสะอาดในระดับเรือธง รุ่น True Clean ดับเบิลยู ยี่สิบ เครื่องดูดฝุ่น ทรี in วัน มาพร้อม สาม โหมดการทำงาน คือ โหมดมาตรฐาน โหมดดูดซับน้ำ และโหมดแรงดูดทรงพลัง ควบคุมและทำความสะอาดได้ง่ายด้วยมือเดียว ตัวเครื่องน้ำหนักเบาและยืดหยุ่น ช่วยให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคย แบรนด์ที่ สี่ ELECTROLUX เป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าจากสวีเดน ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยเริ่มผลิตเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่ยุคแรกๆ และเป็นผู้บุกเบิกนวัตกรรมในอุตสาหกรรมนี้ เครื่องดูดฝุ่นของ ELECTROLUX ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์หรู คุณภาพสูงและฟังก์ชันล้ำสมัย เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ปัจจุบัน ELECTROLUX เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจในตลาดโลกและในตลาดไทย ELECTROLUX มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น แซด บี สามห้าหนึ่งสาม ดี บี เครื่องดูดฝุ่นชนิดด้ามจับ ทู in วัน ใช้งานได้สองแบบคือแบบมือถือที่ใช้ดูดบนโต๊ะ เบาะและเฟอร์นิเจอร์ ส่วนแบบด้ามจับจะใช้ดูดพื้นและพรม มาพร้อมฟังก์ชันทำความสะอาดหัวดูดฝุ่น brush Roll Clean มีไฟ แอล อี ดี ที่หัวดูดฝุ่นขณะใช้งาน เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างสะดวกแม้ในที่มืดก็ตาม รุ่น แซด บี สามห้าศูนย์หนึ่ง อี บี เครื่องดูดฝุ่นชนิดด้ามจับ ใช้งานได้สองแบบ ทั้งแบบด้ามจับและแบบมือถือ มาพร้อมกล่องเก็บฝุ่นความจุ ศูนย์จุดสี่สอง ลิตร สามารถตั้งเครื่องได้โดยไม่ต้องวางบนแท่นชาร์จแบตเตอรี่ เครื่องดูดฝุ่นมีแสงไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ และสามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องสูงสุด สามสิบ นาที รุ่น อี ซี สี่ หนึ่งสอง ดี บี เครื่องดูดฝุ่นประเภทกล่องเก็บฝุ่น ความจุกล่องเก็บฝุ่นขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร กำลังมอเตอร์ สองพัน วัตต์ มาพร้อมการกรองฝุ่นแบบ สี่ ขั้นตอน และมีล้อเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้เคลื่อนย้ายสะดวกมากขึ้น เพื่อให้คุณทำความสะอาดได้ทั่วทุกมุมบ้านอย่างง่ายดาย แบรนด์ที่ ห้า Gaabor แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติเยอรมัน โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมไซโคลนแอร์ และเปิดตัวเตาอบไฟฟ้าตัวแรก ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ปัจจุบันได้ขยายสายผลิตภัณฑ์ครอบคลุมเครื่องใช้ในครัว เครื่องทำความสะอาด และผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรม และการออกแบบที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ Gaabor จึงเป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองในตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในยุคปัจจุบัน แบรนด์นี้มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น จี วี ซี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งห้า เอ เครื่องดูดฝุ่นแรงดูด หนึ่งหมื่นหกพัน ปาสคาล สามารถใช้งานได้ทั้งแบบด้ามจับและแบบมือถือ มาพร้อมระบบการกรอง สาม ชั้น และถังเก็บฝุ่นที่ถอดออกได้ ทำความสะอาดง่ายด้วยลูกรอกเรียบ ให้คุณทำความสะอาดสะดวกสบายยิ่งขึ้น รุ่น วี ซี แอล หนึ่งสอง อี บี เค ศูนย์หนึ่ง เอ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายแรงดูด หนึ่งหมื่นสองพัน ปาสคาล มาพร้อมไส้กรองมีประสิทธิภาพสูง ห้า ชั้น หัวแปรงใหญ่ขึ้น ทำความสะอาดได้มากขึ้น ตัวเครื่องน้ำหนักเบา ใช้งานง่ายไม่เปลืองแรง และสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด สามสิบ นาที แบรนด์ที่ หก Deerma เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากประเทศจีน ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่มีดีไซน์ทันสมัยและราคาย่อมเยา ผลิตภัณฑ์ของ Deerma ครอบคลุมตั้งแต่เครื่องดูดฝุ่น เครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศ ไปจนถึงเครื่องใช้ในครัว ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมและคุณภาพ ทำให้ Deerma เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย มีเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น ดี เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งห้า ซี และรุ่น ดี เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งแปด ซี เครื่องดูดฝุ่นใช้งานได้ทั้งแบบถือมือเดี่ยว และแบบด้ามจับ ซึ่งสะดวกสบายในการถือและใช้งานอย่างมาก มีถังเก็บฝุ่นขนาดใหญ่ มาพร้อมการกรองฝุ่น สาม ชั้น ผ้ากรองมีความทนทานสูง สามารถซักทำความสะอาดและใช้ซ้ำได้ รุ่น ดี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ และรุ่น ดี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส เครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามจับ ขนาดกระทัดรัด ช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ เหมาะสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดและอพาร์ตเมนต์เป็นอย่างยิ่ง มาพร้อมพลังดูดไซโคลน ใช้งานง่าย ทำความสะอาดได้ทั้งในบ้านและรถยนต์ รุ่น ดี เอ็กซ์ แปดแปดแปด เครื่องดูดฝุ่นแบบใหม่ ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา มีหัวแปรงสามรูปแบบที่แตกต่างกัน สามารถสลับเปลี่ยนการใช้งานตามรูปแบบต่างๆ ได้อย่างอิสระ มาพร้อมมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง ให้พลังดูดฝุ่นที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดในการทำความสะอาด แบรนด์ที่ เจ็ด AUTOBOT เป็นแบรนด์หุ่นยนต์ดูดฝุ่นสัญชาติไทย เริ่มต้นจากการนำเข้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจากต่างประเทศมาจำหน่ายในไทย และในปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเอง โดยมีวิศวกรไทยออกแบบและผลิตในโรงงานต่างประเทศ ซึ่งได้มุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ทำให้ AUTOBOT กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์หุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย มีรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น Airjet Lite เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำ เลเซอร์แสงสีเขียว ช่วยให้มองเห็นฝุ่นที่มองไม่เห็นได้มากกว่าไฟปกติ สะดวกขั้นสุดด้วยการดูดฝุ่นได้ทุกบนพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แคบ ซอกระหว่างเบาะรถ ผ้าปูที่นอน เตียงนอน หมอน ผ้าม่าน พื้นพรม รวมถึงพื้นผิวทุกรูปแบบ รุ่น Duo Pro เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ทรี in วัน เป็นสุดยอดเครื่องดูดแห้งเปียกที่สามารถปรับเปลี่ยนใช้งานเป็นเครื่องขจัดคราบ และเช็ดกระจกได้ ตัวเครื่องน้ำหนักเบา ใช้งานแบบไร้สาย สามารถดูดฝุ่น ดูดน้ำ ถูและขัดพื้นได้ครบจบในเครื่องเดียว รุ่น Eureka New สี่ศูนย์ศูนย์ เครื่องดูดฝุ่นและล้างพื้นอัจฉริยะ มาพร้อมฟังก์ชันการทำงานสุดล้ำ สามารถดูดฝุ่นและถูพื้นไปพร้อมๆกันได้ ทำความสะอาดครบจบในเครื่องเดียว ช่วยให้คุณประหยัดแรง ประหยัดเวลา และทำความสะอาดบ้านได้อย่างง่ายดาย แบรนด์ที่ แปด Airbot แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่นเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย เครื่องดูดฝุ่นแบบเปียกและแห้ง หุ่นยนต์กวาดพื้นและอุปกรณ์อื่นๆ ด้วยการมุ่งเน้นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค Airbot ได้ขยายตลาด และสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น Hypersonic Pro เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ตรวจจับความหนาแน่นของฝุ่นโดยอัตโนมัติ และปรับกำลังอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เกิดความสมดุลที่เหมาะสมระหว่างอายุการใช้งานแบตเตอรี่และกำลังมอเตอร์ ทำให้ผู้ใช้สามารถทำความสะอาดได้ โดยไม่ต้องวุ่นวายกับการเปลี่ยนโหมดสูญญากาศอยู่ตลอดเวลา รุ่น Aura เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย มาพร้อมไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี สีของไฟวงแหวนจะเปลี่ยนอย่างชาญฉลาดระหว่างสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลืองและสีแดง เมื่อปรับความเร็วของสุญญากาศ หรือตรวจพบปริมาณฝุ่นที่แตกต่างกัน มาพร้อมพอร์ตชาร์จแบบแม่เหล็กใหม่ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การชาร์จแบบใหม่ที่ไม่ยุ่งยาก รุ่น ดี เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ เครื่องดูดฝุ่นแบบมีสาย ใช้ดูดได้ทั้งแบบเปียกและแห้ง มาพร้อมแท้งน้ำ ดีไซน์รูปทรงเพรียวบางเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับห้องขนาดเล็กที่มีพื้นที่จำกัด มีแปรงขัดพื้นแบบบางพิเศษ ช่วยให้ทำความสะอาดใต้โซฟาได้ง่าย ตัวเครื่องน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและสุภาพสตรี แบรนด์ที่ เก้า imarflex แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่ได้รับลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น บริษัท imarflex Industrial จำกัดก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยมุ่งเน้นผลิตและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพสูง ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและคุณภาพที่เชื่อถือได้ ทำให้ imarflex เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมในตลาดไทยอย่างแพร่หลาย เครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยมของแบรนด์นี้ ได้แก่ รุ่น วี ซี เก้าหนึ่งสอง เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่มีกำลังไฟ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก เอ บี เอส ที่ทนความร้อนสูง มาพร้อมหัวแปรงดูดฝุ่นขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับดูดฝุ่นทั่วไปในบ้าน และหัวแปรงเล็กที่เหมาะสำหรับดูดตามซอกตามมุมต่างๆของบ้าน มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นแบบ multi-filter ที่สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย รุ่น วี ซี เก้าสามเจ็ด เครื่องดูดฝุ่นกำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ สามารถใช้ดูดฝุ่น ดูดน้ำและเป่าลมได้ในตัวเดียว มาพร้อมหัวดูดสำหรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม ทั้งหัวดูดฝุ่น หัวดูดน้ำ หัวแปรงและหัวตัดสำหรับดูดตามซอกหรือในพื้นที่แคบ รุ่น วี ซี เก้าสามสาม อาร์ เครื่องดูดฝุ่นกำลังไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ทนความร้อนสูง ทนทานต่อการใช้งาน มีช่องระบายความร้อนด้านหลังเครื่อง สามารถลดความร้อนจากการทำงานได้ดี มาพร้อมหัวแปรงดูดฝุ่นขนาดใหญ่ ทำให้ดูดฝุ่นหมดจดในเวลาที่รวดเร็ว แบรนด์ที่ สิบ Alectric แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติไทย ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้า โดยกลุ่มวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญในงานเครื่องจักรและอุตสาหกรรม โดยมุ่งเน้นผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูง มีดีไซน์สวยงามในราคาที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ใช้งานให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น ดัส วี ซี เอ เครื่องดูดฝุ่นแรงดูดพลังสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปาสคาล ตัวช่วยในการทำความสะอาดบ้านของคุณให้เป็นเรื่องง่าย มาพร้อมหัวดูดถึง สิบเอ็ด ชนิด ตอบโจทย์การทำความสะอาดขั้นสุด ตัวเครื่องน้ำหนักเบา คุณภาพดี แข็งแรงและทนทานต่อการใช้งาน รุ่น ไซโคลน เครื่องดูดฝุ่นไซโคลน แรงดูดพลังสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ปาสคาล ใช้งานแบบ ทู in วัน ด้วยหัวดูด สาม รูปแบบ มีระบบกรองดักจับฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้สูงสุด สี่สิบ นาที และมีไฟ แอล อี ดี ที่หัวแปรงด้านหน้า ช่วยให้มองเห็นฝุ่นละอองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแม้ในมุมมืดก็ตาม รุ่น Wet and Dry เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ทรี in วัน สามารถดูดน้ำ ล้างและถูพื้นได้ มาพร้อมแรงดูด ห้าพันห้าร้อย ปาสคาล ทำความสะอาดกวาด และถูไปพร้อมกันได้ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ นาทีต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องน้ำหนักเพียง สามจุดเจ็ด กิโลกรัม ใช้งานง่ายไม่ทำให้เปลืองแรง แบรนด์ที่ สิบเอ็ด JIMMY เป็นแบรนด์เครื่องดูดฝุ่นสัญชาติจีน ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสี่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและผลิตเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มีประสิทธิภาพสูง ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรม และการออกแบบที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค JIMMY จึงเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองในตลาดเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย แบรนด์นี้มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น เจ วี หนึ่งสอง เป็นเครื่องดูดไรฝุ่นที่มาพร้อมมอเตอร์ทรงพลัง มีความแม่นยำสูง ให้พลังดูดที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และลดเสียงรบกวนได้ดี ประหยัดพลังงานด้วยหัวดูดกว้างถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีอัตราการกำจัดไรฝุ่นได้มากถึง เก้าสิบเเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมการกรองแบบไซโคลนคู่ ช่วยลดการอุดตัน และมีถ้วยเก็บฝุ่นที่มองเห็นภายในได้ รุ่น บี เอ็กซ์ เจ็ด Pro Max เครื่องดูดไรฝุ่นมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง เจ็ดร้อย วัตต์ สร้างพลังดูดที่แข็งแกร่ง มาพร้อมแปรงหวีคอมโพสิต และเซ็นเซอร์ตรวจจับไรฝุ่นอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยีการกรองแบบไซโคลนคู่ ช่วยลดการฟุ้งของไรฝุ่นและฝุ่นในอากาศ ลดการอุดตันของฝุ่นในถ้วยได้มากขึ้น รุ่น บี เอ็กซ์ แปด เครื่องดูดไรฝุ่นมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง มาพร้อมแปรงลูกกลิ้งที่ออกแบบรูปค้อนที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยขจัดไรฝุ่นลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถฆ่าเชื้อและกำจัดไรฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยสำหรับแม่และลูกน้อย และเป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยง แบรนด์ที่ สิบสอง Hitachi เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของญี่ปุ่น ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดยนากาโอะ ทาดาโอะ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด Hitachi ได้เริ่มขยายธุรกิจสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน โดยได้เปิดตัวเครื่องดูดฝุ่นรุ่นแรก ในปัจจุบันมีเครื่องดูดฝุ่นหลากหลายรุ่นที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ด้วยประสบการณ์ยาวนานและนวัตกรรมที่ต่อเนื่อง ทำให้ Hitachi ยังคงเป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจในตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน มีเครื่องดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น พี วี เอ็กซ์ แปดสิบ เอ็ม เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ใช้งานได้ทั้งแบบด้ามจับและแบบมือถือ ทำความสะอาดได้คล่องตัว ปรับเปลี่ยนได้สะดวกสบายตามความต้องการ มาพร้อมหัวดูดเทอร์โบ บรัด พร้อมไฟ แอล อี ดี ช่วยแก้ปัญหาการทำความสะอาดตามมุมที่เข้าถึงได้ยาก และในบริเวณที่มีแสงสว่างน้อย เพื่อการทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รุ่น พี วี เอ็กซ์ แปดสิบห้า เอ็ม เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Hand Stick Cordless Stick Vacuum Cleaner ดีไซน์ด้ามจับพับเก็บได้ ใช้งานได้ทั้งแบบด้ามจับและแบบมือถือ ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง เจ็ดสิบ นาที มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามารถถอดออกจากตัวเครื่องได้อย่างง่ายดาย รุ่น พี วี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็น เครื่องดูดฝุ่นที่ออกแบบให้ทำความสะอาดบ้านได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ในการทำความสะอาดพื้น และมุมต่างๆ ภายในบ้านให้สะอาดหมดจด สร้างแรงดูดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา ทำให้บ้านปราศจากฝุ่นหรือสิ่งสกปรกแม้ในจุดที่เข้าถึงได้ยาก และทั้งหมดนี้ก็เป็นแบรนด์เครื่องดูดฝุ่นยอดนิยมในประเทศไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ